เพราะการออกไปทำงานหรือไปข้างนอก หน้าของเราก็จะเจอกับสภาพอากาศที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทำให้มีปัญหาหลายอย่างตามมา
โชคดีที่ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ Uncharted เขามีถึง 5 สูตร สามารถเลือกใช้ตามปัญหาผิวได้เลย
อย่างตัวแรก All Day Sunscreen SPF 50 PA บวกตัวนี้ช่วยปกป้องรังสีอินฟราเรดรังสีอัลตราไวโอเลตยังช่วยบำรุงผิวให้ดูสุขภาพดีอีกด้วย
บวก และ
ตัวที่ 2 Skin Renewal Serum ตัวนี้ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส
ตัว
ฉ่ำ glow ผิวดูเรียบเนียน ประกอบด้วยคอลลาเจน และ multiple peptide ช่วยในเรื่องการฟื้นฟูผิวสุดตัวนี้
และ
Hydra Bright Whitening Serum ตัวนี้เขาดูแลเรื่องจุดด่างดำและริ้วรอยให้ดูจางลง และยังช่วยปกป้องผิวจากความหมองคล้ำอีกด้วย ตัวที่ 4 Skin Activating Youth Essence ตัวนี้เขาช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลง ผิวกระชับ ให้ความชุ่มชื้น ริ้วรอยดูจางลงทำให้ดูอ่อนวัย ตัวสุดท้าย Absolute Eye Serum ตัวนี้เขาช่วยบำรุงผิวรอบดวงตากันใต้ตาบวม
ป้อง
เติมความชุ่มชื้นเพราะมีวิตามิน
เพราะ
BB ช่วยให้รอบตาดูกระจ่างใสทุกตัวขนาดนี้จะไม่ให้ใช้ทั้งหมด
ดี
5 สูตรได้ยังไง ทุกคนกดที่ตะกร้าได้เลย หรือจะเป็นบ้านส้ม บ้านม่วง บ้านเขียวเขาก็มีนะ รีบไปตำด่วนๆจ้า